พึงทราบแล้วก็นำไปปฏิบัติ ลูกจะคิดว่า ลูกยังหนุ่มอยู่ นานแล้วโขกว่าที่จะตายลูกอย่าคิดอย่างนั้น เพราะความตายมันจ้องอยู่ทุกขณะลมหายใจเข้าออก เราจะตายเดี๋ยวนี้ใครจะทราบ ลมหายใจเข้ามันจะออกมาไหมเราก็ไม่ทราบ ลมหายใจออกมาแล้วมันจะเข้าไปหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ พึงพินิจพิจารณาถึงความตายตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำลูกจะทราบเองว่าธรรมที่แท้อยู่ที่นั่น เมื่อปลงธรรมสังเวชเกิดความสลดหดหู่ ไม่อยากก่อภพก่อชาติอีกจิตใจก็จะน้อมเข้าสู่เมืองพระนิพพาน โลกนี้มีอะไรดีก็เกิดก็ตายก็พลัดพรากก็วุ่นวายก่ายกอง คิดว่าโลกแห่งสามีภรรยานั้นเป็นโลกที่ดี ก็มาเห็นว่าสามีภรรยาคนไหนที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็มาเห็นว่าสามีภรรยา คนไหนที่จะหาความสุขอย่างเดียวหาความทุกข์ไม่ได้ ไม่ทุกข์อย่างหนึ่งก็ทุกข์อย่างหนึ่งทุกข์ด้วยลูกด้วยเต้าที่เกิดมาวุ่นวายก่ายกอง ทุกข์ด้วยการด้วยงานทุกข์ด้วยการอยู่การกินทุกข์สารพัดทุกข์มันหาความสุขไม่ได้ เราต้องเข้าใจในเรื่องนี้เพราะชาติปิทุกขา เกิดมาก็ทุกข์แล้วเกิดมาก็มาแก่อีกก็ทุกข์อีกเกิดมาก็มาเจ็บอีกก็มาทุกข์อีกเกิดมาก็มาตายยิ่งทุกข์หนัก หาสิ่งที่ดีๆไม่ได้ เกิดมาก็ทุนหายกำไรก็หมด ไม่มีกำไรที่จะต่อไปได้ พุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพื่อชี้แนะแนวทางสัตว์โลกให้รู้จักคำว่าหยุด ไม่ต้องการ ให้สัตว์โลกนั้นแสวงหา พระองค์หยุดแสวงหาแล้ว เหมือนกับโปรดจอมโจรองคุลิมาน เราหยุดแล้วองคุลิมาน เราหยุดแสวงหาแล้ว เราหยุดทำบาปทั้งปวงมีปาณาติบาต คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้น นี่คำตรัสของพุทธพระองค์กับจอมโจรองคุลิมาน ถ้าเรารู้จักคำว่าพุทธศาสนาลูกจะรู้จักคำว่าหยุด เพราะการแสวงหาอยู่ถือว่ามีภพมีชาติ เมื่อหยุด ก็ไม่มีภพไม่มีชาติ ธรรมชาติแห่งใจที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติ เป็น ธรรมชาติหรือเป็นธรรมธาตุที่ไม่มีภพชาติอีก ไม่ใช่สว่างไสวอยู่แบบนั้น ไม่มีการยึดไม่มีการถือ ไม่มีการแสวงหาอะไรอีกต่อไป เพราะไม่มีการฝักใฝ่ ในภพในชาติในการเวียนว่ายตายเกิดอีกเพราะเบื่อหน่ายในภพในชาติ นิพพิทาความเบื่อหน่ายเกิดเมื่อไหร่คำว่านิพพานก็เกิด นิพพิทาเกิดเมื่อไหร่ นิพพานก็เกิดเมื่อนั้น เมื่อนั้นมีนิพพิทาเมื่อนั้นก็มีนิพพาน ถึงจะเป็นสมยวิมุตโต นิพพานชั่วคู่ชั่วคราว หรือหลุดพ้นชั่วคู่ชั่วคราวก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เคยหลุดเคยพ้นเลย นี่การหรือปฏิบัติอยู่ตรงนั้นอยู่จุดนั้น อย่างนั้นอสมยวิมุตโต การหลุดพ้นตลอดอนันตกาล บรมศาสดาเอกสอนให้พวกเราหลุดพ้นตลอดอนันตกาล ไม่ได้สอนให้พวกเราหลุดพ้นชั่วคู่ชั่วคราวถึงจะยกย่องว่าดีแต่ก็ไม่ได้ยกย่องว่าเลิศ เมื่อเธอเป็นนิพพิทาความเบื่อหน่าย เมื่อเธอเป็นสัมมยวิมุตโตอยู่ ก็ขอให้ทำอสมยวิมุตโตให้ถาวรเถิด ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจ หลวงปู่สอนลูกสถานที่เดียวก็คือเมืองพระนิพพาน ทั้งพระด้วยทั้งแม่ชีป้าขาวด้วยอุบาสกอุบาสิกาด้วย อย่าให้ใจเปรตใจผีนั้นออกมาเพ่นพ่าน ความตายมันจ้องอยู่ ลูกไม่ได้อะไรไปเลยผัวเมียไม่มีการได้ไป ลูกเต้าก็ไม่ได้ไป ข้าวของเงินทอง สิ่งต่างๆลูกไม่ได้ไปแม้แต่เม็ดหินเม็ดทรายลูกก็ไม่ได้ไป เม็ดทรายเพียงเม็ดหนึ่งหรือขณะธุลีหนึ่งลูกก็ไม่ได้ไป แม้แต่ร่างกายก็ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน แล้วได้อะไรไปและทำไมจึงวุ่นวายในการอยู่ วุ่นวายกันสัตว์โลกทำไมจึงไม่มีศีลไม่มีธรรม ธรรม ในพุทธศาสนาเลิศที่สุด ผู้ที่บวชมาก็มาทำลายธรรมวินัย ไม่ประพฤติตนให้อยู่ในธรรมในวินัย เลยไม่ทราบว่าพุทธศาสนาเป็นแบบไหน พอหลวงปู่มาสอนลูกสอนเต้า ลูกอย่าคิดว่าหลวงปู่พาลูกเต้าเคร่งครัดในธรรมในวินัย นี่หลวงปู่ว่าหลวงปู่หลวมที่สุดแล้วเอาลูกเอาเต้านะ ถ้าลูกอยากเป็นคนดีอยากเป็นพระดีก็ให้ตั้งใจปฏิบัติตาม นี่ก็ใกล้ที่จะสิ้น การปีพ.ศ. 2557 และก็จะถึงปีพ.ศ. 2558 ตามสมมุติ แต่สมมุติไหนก็ตามในวันเดือนปี มันก็ไม่เหมือนสมมุติในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการสมมุติในการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็มาสมมุติในวันเดือนปีอีกต่อมา ไม่มีที่จบสิ้น ถ้าต้องการจบสิ้นอย่าให้มีวันเดือนปีอย่าให้มีปีเก่าปีใหม่ ทำในใจไว้ที่เมืองพระนิพพาน พยายามทำอาสวะให้สิ้นในปัจจุบัน ลูกก็จะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ หรืออุบาสกอุบาสิกาแม่ชีพระขาว ต้องการสิ่งนั้นก็สาธุนั่นเป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐในธรรมในวินัย แม่ชีพระขาวอุบาสกอุบาสิกาในสมัยพุทธกาลนั้นเป็นพระอรหันต์มีมาก เป็นพระนาคาก็มีมากเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระโสดาบันมีมากทั้งนั้น นี่คือในสมัยพุทธกาล แม้องค์หลวงปู่เองที่ครองฆราวาสอยู่ ก็สอนพวกเราเรื่อยๆว่าเราประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่นั้น เจตนาในมรรคในผลในพระนิพพานเราเจตนาตั้งแต่ครองฆราวาสอยู่ หลวงปู่ก็ยังทำได้อยู่และลูกเต้าทำไมจึงจะทำไม่ได้ ถ้าต้องการทำเว้นแต่ว่าลูกจะไม่ทำเท่านั้น เมื่อความตายมาถึงแล้วลูกจะทำในช่วงนั้นก็เหมือนกับ หัดว่ายน้ำเมื่อเรือมันจะจม ลูกต้องหัดว่ายน้ำก่อน เมื่อเรือจมแล้ว ลูกจะสามารถว่ายน้ำได้ เหมือนกับการฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองในการทำบุญทำกุศล และทำจิตภาวนา ก็อาศัยในช่วงบั้นปลายแห่งชีวิต ลูกจะมีสติกำลังปัญญาที่จะเอาตัวเองตลอดรอดฝั่งไหมเมื่อธาตุขันธ์จะแตก เดินจงกรมอยู่ทุกวันนี้นั่งภาวนาอยู่ทุกวันนี้ทานอยู่ทุกวันนี้ รักษาศีลอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อสิ่งเดียว คือต้องการแย่งมารในช่องแคบ การแย่งกลับมาในช่องแคบคือแย่งเอาบุญแย่งเอากุศลให้ได้ อย่าให้มารนั้นมันคาบเราเข้าสู่คติที่ไม่ดีต่อไป นี่การทำจิตภาวนามีแค่นี้ ถึงจะเดินจงกรมนั่งภาวนาขนาดไหนก็ตาม ถึงบั้นปลายในช่วงธาตุขันธ์จะแตกไม่สามารถมีสติกำลังปัญญา ก็อาจจะเข้าสู่สุคติภูมิได้ในขณะจิตเดียว นี่คือธรรมคือวินัย ที่หลวงปู่สอนลูกสอนเต้าเรื่อยๆก็เรื่องนี้แหละ ถ้าพูดถึงความห่วงหลวงปู่ก็ห่วงแบบพ่อผู้ที่ไม่มีภพไม่มีชาติ การสอนก็สอนแบบชนิดที่บอกว่าไม่เอาอะไรกับลูกกับเต้า อยากให้ลูกให้เต้าได้ดีเพราะนี้ถึงว่าเป็นเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันเกิดของลูกเรานาจาเล็ก เราจึงอบรมลูกเต้าทุกคน ไม่อยากให้มีวันเกิดอีก หลวงปู่พูดตรงๆนะ คำว่าเกิดก็เป็นทุกข์ทันที ถ้าลูกไม่เกิดก็ไม่ทุกข์ วันเกิดขององค์หลวงปู่วันคล้ายวันเกิดขององค์หลวงปู่หรือวันคล้ายวันเกิดของลูก หลวงปู่ก็ต้องการสิ่งเดียวก็คือ ไม่อยากให้มีวันเกิดของลูกศิษย์ลูกหาอีกต่อไป หลวงปู่ต้องการให้ลูกให้เต้าทำอาสวะให้สิ้น ทำลายภพทำลายชาติให้ได้ นั่นแหละสิ่งที่หลวงปู่เจตนาและสิ่งที่หลวงปู่ปรารถนา หลวงปู่จะไม่ได้ห่วงลูกห่วงเต้า คำว่าห่วงหลวงปู่ก็ห่วงตามสมมุติ ไม่ได้ห่วงแบบโลกแบบสงสาร ห่วงโลกของสงสารที่เขาห่วงกันก็ห่วงอีกแบบหนึ่ง แต่ห่วงโลกห่วงสงสารในธรรมในวินัยนี่ก็ห่วงอีกแบบหนึ่งคนละอย่างเพราะห่วงแบบผู้ที่ไม่มีภพไม่มีชาติ มันเลยบริสุทธิ์ในการสอนสัตว์โลกในไตรภพ ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจและนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อใครก็เพื่อตัวเอง เพื่อลูกเพื่อเต้าจะได้อยู่ดี อยู่ดีแบบไหนอยู่ดีที่มีพุทธะ มีธรรมะสังฆะในใจ และไปดีไปดีแบบไหน ถ้ายังไม่หมดไม่สิ้น ในภพในชาติในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็ไปดีตามธรรมตามวินัย แต่เจตนาหลวงปู่ดังที่พูดให้ฟังต้องการให้หยุดภพหยุดชาติให้ได้ในปัจจุบัน เพราะเชื้อภพเชื้อชาติที่ต่อไปนั้นก็ไม่ทราบว่าลูกจะไปถึงไหน ไม่รู้จักว่าเท่านั้นเท่านี้ชาติที่จะเข้าสู่พระนิพพานลูกเจตนาไม่ได้ ก็ต้องตัวและคำลำบากต่อไปสิ ไม่ทราบว่าชาติไหนภพใดจะแขนขาดขาขาดพิกลพิการ แบบบ้าใบเสียแขนเสียขาหรือทุกข์ทรมานพลัดพรากถูกทำลายด้วยต่างๆนานาทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ ถ้าลูกสิ้นภพสิ้นชาติได้ในปัจจุบันนั่นแหละลูกจะสบาย ลูกจะทราบเองเพราะสันทิฏฐิโกเกิด อากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลาพุทธศาสนาล่วงเลยมา 2,500 กว่าปีลูกขอให้แน่ใจตายใจว่ามรรคผลพระนิพพานพระอรหันต์ยังอยู่ ยังไม่สูญจากโลกตราบใดที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปด โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นี่เป็นสัจธรรมเป็นธรรมที่ตายตัว ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจและนำไปประพฤติปฏิบัติหลวงปู่หลวงตาขออนุโมทนา สาธุ พึงทราบ